สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะมาเล่น Space of the Line นะฮะ เราไปลุยกันเลย
แอบเลยมา
ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่เราต้องยิงฮอครับ ยิงฮอพวกมันให้ร่วงนะฮะ
ไล่แม่งไว้สัตว์ ปักก็ปักมาเลย ปักกูก็ไล่ตีมึงเปลืองเลือดเล่น กันยังไงก็ฝังได้ที่หยุดมันไม่ได้ฆ่าไม่ได้
เพื่อป้องกันมันยิง เครื่องบินเราเช่นกันนะฮะ
เอาว่าเต้ดูมัน ไปได้เลยตอนนี้เลือดครึ่งหลอด โอ้ยเจอแรงกดต่อ
ที่ถอดมันไม่โดนตีนะไอ้สัส
ช้ากว่านี้ไม่ได้ เรื่องสอง
เฮ้ยนายขับให้เร็วเอ้ยขับให้เร็วกว่านี้หน่อยขับให้มันดีๆหน่อยนะฮะที่เขาพูดไปเมื่อกี้
กดกูอยู่ไอ้เหี้ยมาไม่มี
เขาบอกโอ้เฮีย นะฮะ โอ้มันเป็นอะไรที่เฮียมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแล้วเหี้ยกูอ่ะ โดนแม่งไล่สัตว์ เรียบร้อย เอ้ากูก็ตายเหี้ย กูก็ตาย ไม่รู้ว่าไม่ตายแล้ว
อุ้ย ระเบิดเลยครับพี่น้อง
พี่วานาตีกดตีกดเลย
มันอธิบายถึงชีวิตของมันอยู่นะครับ ตอนนี้เราจะข้ามนะครับ เพื่อไม่เสียเวลา